สองสามสี่ห้าหกตกใส่กระทงนี่ขอวัดขอไอขอไข่ขอหนาวแต่ข้านี่ต่อไปอยู่ดีไม่แห้งได้เบิกนาย อันบ้านเมืองเนี่ยเอาบุญแล้วทั่วบุรีจ้ะฮะ บางนั้นมา
อ่านะครับ หลังจากเฮ็ดบุญประจำปีแล้วล้างบ้านแล้ว
เออ
ก็สิมีการเขาเอิ้นหยัง
เอิ้น
กระทงหนัก
ทงกระทงหนังงัวนายเวรนายกรรมบ่ให้เป็นหยังให้ได้มีความสุขมีแต่เจริญขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไป
กระทงหนังงัว ทำทุกปีบ่
จ้าจ้า
เออปีละหนึ่งครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปซะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปซะมีแต่ความพยาธิพยาธิพยาไปพี่ละสามันแล้วอะ
บ้านนี้เฮ็ดอะไรบัดนี้เอาไปวัดบ่
ไปวัดแล้ว
อ๋อเบิ่งครับโอ้นี่ยายพลเลย อันเขาเรียกว่าอัน ไม่เคยแก่ นะครับปากแดงอยู่ตลอดเวลา
อันนั้นเด้อ เตนะมาบอกแม่แล้วแม่แกอยู่น้อย
เราอยู่ที่วัดโคกสว่างเนาะเสหาเบิ่งในในนี่นะ
ละ มีมีแต่มาม่ากับขนม
โอ้และในนี้ตรงนี้มี มีอะไรบ้างในนี้นะ
มีหมดทำกินอะไรกินหมดแต่มันมีแต่ของหวานขนมมันอย่างใส่ไปแหละ
โอ้อยากใส่อะไรก็ใส่ได้บทบ่
ใส่เบิร์ดคือเขากินแล้ว
โอ
เขากินหยังอยากหยัง
้
นี่แต่บุครบ
อืม อืมนี่มีบุคคลประใด
บุครบบันไดเลยข้าวปุ้นข้าวปาดมันยังเยอะแยะเลยมีแต่ปลากระป๋องแนวกินก็ดี
เออ เออ ครับ
ดีดีได้ ดีเยอะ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 
ถ่ายวิดีโอครับ นี่ เอฟ ซี เพิ่นกะมาอีกแล้ว นะครับยายพลนี่กะมาฮอดแล้ว เนี่ย ยายก็มาฮอดวัดแล้วครับผม มื้อนี้กะ มาหลายแล้วครับญาติโยม อยู่วัดอยู่วา เมื่อเขาได้กระทงแล้ว ก็สิได้เอากระทงมารวมไว้เด้อครับเด้อ
นี่เอาบุญแล้วแล้วมัน โอ้บนกระทงเหมือนที่ หนังงัว
ฮะ
ที่กระทงหนังงัวมาส่งเลยมื้อนี้นะ
ล้างบ้านแล้วนะ
เอาล้างบ้านแล้วแล้วบุญแล้วแล้ว
อืม
เพื่อเองได้กินยังไงกินเลย
พี่บ้านนี่เอากระทงหน้าวัวนี่โอ้ หลายคือเก่า หลายคือเก่าหลายคือเก่า
ไรคือเก่าเด้อ
โอ้มีแต่
ยายยายไปยายยายไป
มีแต่สาวๆมีแต่สาวๆมีแต่สาวๆโอ้พี่หนุ่มๆอยู่ทั้งพี่ โอ้ กระทงขออนุญาตขออนุญาต อือหือเขาเจ็บ อึกกึกกึกเจ็บขา นี่กระทง นี่ ผู้พาเฮ็ดเพิ่นครับปราชญ์ชาวบ้าน พอนี่อีลุงกิผม ยังรอคือเก่า ปีใดก็รอคือเก่าเนาะ
ครับ ครับ
<laughs> หลังจากนี้แล้วเฮ็ดอะไรลุง
ออกจากนี้แล้วสวดแล้วสวดแล้วก็ไปส่งสี่ทิศ
ทิศใดก็ได้
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขาสันนิษฐานก็ให้สวดสุดสิสะ ส่ง
ครับ
อ่าเบิกพระแนกบุญบ้านเฮาปีนี้
อืม
บุญประจำปีไม่ใช่บุญพระมหาชาติบุญประจำปีบุญบ้านไว้พระแนก ไว้ขาดบ่ฮีดคล้องสองประการที่สิบสองข้องสี่บ่ขาดแต่ละปี
อันนี้บุญเดือนสี่บ่ลุง
บุญประจำปีบุญเบิกพระเนตร
โอ้บุญ
บุญสัมหะ
บุญสัมหะบ่นี่นะโอ้นี่นี่นะครับผมก็ยังว่าอยู่คล้ายๆมันเป็นบุญสัมหะ
ค่ะบุญสัมหะบ้า บุญสัมหะบ้า ตามฮีตตามคองพ่อแม่ปู่ย่าตายายพา
อืม
สืบทอดมา สืบห้อยตาว่าห้อยปู่มา
อืม ครับ
พาบ้านพาเมือง แต่ละเดือนแต่ละปี
โอ้
นี่ก็คือเป็นเดือนห้า เมษา แต่บอกเป็นเมษาภาษา แต่บอกภาษาลาวเดือนห้า
ครับ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อ วันศีลใหญ่
พอดี
ห้าเพ่ง
ครับ
วันนี้ยังละมื้อนี้ วันสำคัญของชาติ
โอเค
ครูบาและอาจารย์ มิตรและสหาย สัตว์ที่ได้สาร ที่ตาย ไปสู่พระโลกหน้า ชื่อว่า ปารณตุ และศิวเปตขอจงให้มารับอนุโมทนาทาน นำหมู่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อันหมู่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อยู่ที่ไป พุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา
ผมอันนี้ก็คือเป็นประเพณีของบ้านโศกแมวตำบลหมออำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับเป็นประเพณีของชนเผ่าไทข่านะครับหลังจากที่เฮาเฮ็ดบุญ เดือนสี่หรือว่าประมาณเดือนห้า ขึ้นขึ้นประมาณอ่าข้างขึ้นนี่ครับกสิเฮ็ดบุญแบบนี้นะครับเขาเอิ้นบุญประจำปีนะครับก็มี การ ทำบุญหรือว่ามหรสพของงานเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะในสมุดในเป็นมื้อนี้นะครับวันรุ่งขึ้นก็สิเป็นประเพณีล้างบ้านนะครับเนาะก็คือเป็นประเพณีล้างบ้านแต่ว่าผมบ่ได้บันทึกคลิปเอามาใส่ในคลิปนี้นะครับเป็นการล้างบ้านนะครับเมื่อล้างบ้านเสร็จแล้วก็ยามมื้อเช้าตื่นมาอีกมื้อหนึ่งนะครับเนาะ มื้อบุญมื้อล้างบ้านแล้วตื่นมาอีกมื้อหนึ่งก็คือเป็นมื้อนี้ก็คือต้องเฮ็ดกระทงหนางัวครับกระทงหนางัวนี่ก็ ทำจาก กาบกล้วยนะครับกาบกล้วยนะครับมาทำเป็นสามเหลี่ยมเขาเรียกว่ากระทงหนางัวนะครับในนั้นก็อาจจะใส่สิ่งที่เราอยากจะใส่อาทิเช่นพวกของกินนะฮะแล้วก็เอาข้าวมา ข้าวดำนะครับเนาะข้าวดำนี่อาจจะทำจากข้าวกำหรือว่า ข้าวทำให้มันดำนะครับหรือว่าอาจจะไปใส่ ขี้มิ้นหม้อนะครับให้มันดำแล้วก็มาจ้ำในร่างกายแล้วก็ใส่เข้าไปในกระทงนะครับก็มีคำพูดนะครับก็สิ่งที่ไม่ดีนะครับก็ส่งเข้าไปในกระทงหลังจากนั้นก็เอากระทงเข้าไปที่วัด นะครับเอาไปที่วัดพอไปที่วัดเสร็จพระก็จะทำพิธีนะครับก็จะมีการสวดชัยมงคลหรืออะไรนะครับอาจจะเป็นมงคลสามสิบ แปดด้วยประการนะครับก็ เมื่อสวดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้นำกระทงพวกนี้นะครับก็เอาไปวางไว้นอกวัดนะครับอาจจะเป็นสี่จุดอย่างทิศเหนือทิศตะวันออก ทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตกก็วางไว้นะครับแค่นั้นก็เป็นการเสร็จสิ้นพิธีนะครับในบุญ เดือนสี่แต่บางทีมันก็จะคล้ายๆเป็นบุญเดือนเจ็ดบุญชำฮะด้วยนะครับบุญชำระนะครับในฮีตสิบสองคองสิบสี่แต่ว่า เผ่าไทข่าบ้านสงแมวรู้สึกว่าจะเป็นการควบรวมนะครับทำกันมาช้านานแบบนี้ทำกันมาหลายสิบปีนะครับทำแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ถ้าถามว่าบุญเดือนเจ็ดบุญชำฮะเนี่ยเราได้ทำไหมนะครับก็ส่วนมากนะครับตามที่ผมสังเกตก็ไม่มีนะครับก็จะมีบุญบั้งไฟแล้วก็ทีนี้ก็โน่นเลยครับเข้าพรรษานะครับบุญเดือน บุญเดือนเจ็ดบุญสัมหะเอามารวมกับบุญประจำปีเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นประเพณีวิถีชีวิตของชนเผ่าไทข่าบ้านสงแมวนะครับวันนี้บ่าวนิดได้มีโอกาสนำมาถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้รับรู้รับชมนะครับสิ่งไหนขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ